สวัสดีครับท่านสมาชิกที่ติดตามฟังทัศนะมวยเด็ดๆจากทีมงานมวยไทยเด็ดๆเรานะครับก็มาพบกันเหมือนเดิมนะครับ ให้ทัศนะก่อนต่อยครับของศึกมวยไทยเจ็ดสีครับซึ่งจะถ่ายทอดสดจากเวทีมวยช่องเจ็ดสีครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับจากเวทีมวยช่องเจ็ดสีก็คงเป็นการต่อยในระบบปิดเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ คู่มวยประกอบด้วยสี่คู่ครับคู่เปิดหัวเป็นเหนือปัตตภีโรงเรียนกีฬาลำปางครับฝ่ายแดงพบกับฝ่ายน้ำเงินเป็นฟ้าวิเศษรักชาตินะครับ ในราคาครับก่อนต่อยเปิดมาที่ฟ้าวิเศษรักชาติก็เป็นต่อในราคาห้าต่อสี่นะครับ หนึ่งปัตตภีนะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นบู๊ดุดันครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับประเภท เตะขาต่อยหมัดขว้างกระจกครับ เป็นมวยที่อาวุธหนักอาวุธแรงครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยทีเดียวนะครับฟอร์มหลังนี่ชนะน็อกมาตลอดนะครับฟอร์มดีมากนะครับยังไม่เคยแพ้ใครนะครับหกนัดรวดมาแล้วนะครับ ชนะน็อกยกสี่ยอดเพชรนะครับสอสปาร์คยิมนะครับที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ชนะน็อกยกห้าเพชรลีลาเอ็มยูเดนครับจิตเมืองนนท์ชนะน็อกยกสี่จอมยุทธจิ๋วสิทธิ์จอมยุทธนะครับที่เวทีมวยลุมพินี ชนะคะแนนเพชรเสกสรรครับทุ่งปาหยัน ทองเวทีมวยลุมพินีชนะคะแนนสองพยัคฆ์สจโต้งปาจีนนะครับที่เวทีมวยลุมพินีครับไฟล่าสุดเอาชนะน็อกยกสี่นะครับในการแก้มือล้างตากับเจ้าเพชรเสกสรรครับทุ่งปาหยันทองนะครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับเป็นนักมวยมาจากลำปางครับสำหรับเจ้า หนึ่งปัตตภีนะครับส่วนคู่ชกในวันนี้ฝ่ายน้ำเงินครับเป็นฟ้าวิเศษเล็กสอลักชาตินะครับหรือว่าเจ้าฟ้าวิเศษเล็กนะครับเยาวราช เยาวราชมุกดาหารนะครับ อันนี้เป็นมวยขวานะสมาชิกก็เตะขวาต่อยขวาเข่าในเหนียวแน่นล็อกรัดมัดตีดีนะเข่าในนี่ถือว่าเหนียวแน่นครับปลายนี่ถือว่าแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับการยืนระยะมั่นคงนะปอดใหญ่ปลายแรงนะครับ ฟอร์มหลังครับชนะคะแนน ยอดเป่าเปียวครับอโยธยาไฟยิมนะครับที่นนทบุรีนะครับชนะคะแนนดาราเงินวีระบ้านโพครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสองครั้งซ้อนเลยนะครับ แล้วก็ผัดกันแพ้ชนะเจ้าเหนือธรณีลูกวิทยาครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนี่แหละครับไฟล่าสุดเอาชนะเพชรนำโชคครับออฟตึกแดงที่เวทีมวยอตกสามจิตเมืองนนท์นะครับ สำหรับคู่นี้ครับจะอัดกันในพิกัดนะครับหนึ่งร้อย สิบห้าปอนด์นะครับอัดกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับ มาดูคู่ที่สองกันนะครับสำหรับคู่ที่สองครับก็จะเป็นเจ้าอัธชัยโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับ แหมโรงเรียนกีฬาลำปางนี่ขนกันมาเยอะนะ วันนี้พบกับโชคกุญชรนะครับ กอสกุลเชื้อนะครับ คู่นี้จะต่อยกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะสมาชิกครับ ในราคาก่อนต่อยนะครับจะเป็นเจ้า อัธชัยโรงเรียนกีฬาลำปางครับเป็นต่อในราคาครับ สิบเอ็ดต่อแปดนะครับสมาชิกสิบเอ็ดต่อแปดนะครับ เจ้าอัธชัยนะครับเป็นมวยมาจากจังหวัดพะเยานะสมาชิกเป็นมวยซ้ายนะครับครบเครื่องครับถีบถีบซ้ายครับเตะ ขวางหน้าดันแทงครับเหลี่ยมเชิงนี่ถือว่าดีนะครับเหลี่ยมตัวดีกว่านะสมาชิกครับเป็นมวยเชิงนะครับใช่ไหมเป็นมวยเชิงเชิงสูงทรงสูงนะครับ ฟอร์มหลังแพ้คะแนนเจ้าหยกคีรีเอ็มยูเดนนะครับเออขออภัยครับแพ้เจ้าหยกคีรีครับทีเอ็มมวยไทยยิมนะครับที่ลุมพินีชนะน็อกยกสี่เจ้าจักรเพชรพิษณุปรการที่ลุมพินีครับชนะน็อกยกสี่ครับยอดธงสจโต้งปาจีนที่ช่องเจ็ดสีครับชนะคะแนนคมกิจ เจ็ดฟูเฟื่องนะครับที่ลุมพินีนะครับไฟล่าสุดเอาชนะคะแนนเจ้าเพชรแสนคมศิษย์นายกต่างนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงนี่ถือว่าจัดจ้านครับสำหรับเจ้าอัธชัยนะครับส่วนคู่ชกก็เป็นโชคกุญชรนะครับกอสกุลเชื้อนะครับ เจ้าโชคกุญชรนี่ก็เป็นมวยมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นมวยอีสานครับเป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะซ้ายเจอซ้ายครับเปิดเกมสาดแข้งแทงเข่านะครับ มีแข้งซ้ายนำไปก่อนนะครับแล้วก็เข้าในล็อกรัดมัดตีครับปลายถือว่าแข็งแรงแข็งแกร่งครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงสมาชิกนะถ้าจะชนะได้ก็ต้องชนะแบบปลายๆอย่างนี้นะครับ ฟอร์มหลังชนะคะแนนเจ้าสินสมุทรครับสิทธินายกปราโมทนะครับที่ลุมพินีครับ แพ้คะแนนเจ้าเฟสเอราวัณที่นนทบุรีครับพลิกแพ้คะแนนเจ้าเสือพยัคฆ์ครับตอรามอินทานะครับที่จังหวัดสุรินทร์ชนะคะแนนเอเรียนเพชรเกษมครับที่ ลุมพินีครับไฟล่าสุดครับชนะพร้อม ยออันดามันครับ ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ ก็ต้นๆก็น่าเล่นไปที่อัธชัยนะสมาชิกครับ ราคา สี่แปดนะครับก็น่าต่อนะครับแต่อย่าไปต่อแพงกว่านี้นะสมาชิกนะเอาสำหรับคู่แรกนะครับลืมบอกไปครับคู่แรกน่าลงทุนลองมาที่เจ้า เหนือปัตตภีโรงเรียนกีฬาลำปางนะสมาชิกต้นๆลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับถ้ากดไม่ล่วงไม่หล่นนะครับไปปลายนะครับต้องรีบหนีเลยนะครับไปอยู่ที่ฟ้าวิเศษทันทีนะครับเพราะว่าฟ้าวิเศษเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงครับเข่าในเหนียวแน่นล็อกรัดมัดตีดีจะมาก็ต้องมาไปปลายนะครับ เอาไปดูคู่ที่สามกันนะครับคู่ที่สามครับเป็นกฤษเพชรรัตนพานุนะครับ ฝ่ายแดงนะครับพบกับฝ่ายน้ำเงินเป็นเพชรเมืองศรีออสตึกแดงนะครับ คู่นี้ครับจะต่อยกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ครับเจ้ากฤษเพชรเนี่ยเป็นมวยมาจากใต้ครับจังหวัดยะลาสมาชิกเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นครับเตะขาเจาะยางนะครับ เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นนะครับเตะขาเจาะยางครับต่อยหมัดบู๊ดุดันฮะสมาชิกครับถือว่าเป็นมวยที่แข็งแรงแข็งแกร่งนะสมาชิกนะ อาวุธหนักอาวุธแรงทีเดียวครับสำหรับเจ้ากฤษเพชรนะครับรัตนพานุ ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนเดชฤทธิ์สอเพ็ญประภานะครับที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แพ้คะแนนเจ้าขุนศึก น้อยสิทธิ์แก้วประพลครับที่ลุมพินีชนะคะแนนเพชรศรีนินสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับที่ช่องเจ็ดสีครับเสมอกับบิ๊กแบงค์ชอโคยุฮะอิสุที่ เวทีมวยหมอชิดนะครับวันนั้นมาแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับ แล้วก็ไฟ ล่าสุดนะครับมาชนะคะแนนบิ๊กแบงค์โชโคยุฮะอิซูซุครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้นะครับ มาเจอกับเจ้า เพชรเมืองศรีออสตึกแดงนะครับ เพชรเมืองศรีออสตึกแดงนะชื่อเดิมคือไอ้แตงโมใช่ไหมสมาชิกแตงโมสจารุวรรณนะครับหรือเจ้าแตงโมพอหลักบุญนะครับอันนี้เป็นมวยมาจากจังหวัดศรีสะเกษครับเป็นน้องชายของเจ้าแลมโบ้ อ่าเป็นน้องชายกับเลมโบ้ครับปตอพันหกสมาชิกนะ เป็นมวยขวาครบเครื่องครับสัตว์แข้งแทงเข่านะครับ อ่าแล้วก็ล็อกรัดมัดตีดีเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วนะครับการออกอาวุธสเต็ปการออกอาวุธเนี่ยจะดีกว่าสมาชิกเป็นมวยรูปร่างสูงยาวด้วยนะสำหรับเจ้า เพชรเมืองศรีนะครับ ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนเจ้าเพชรบางแสนสจเล็กเมืองนนท์ครับที่ลุมพินีชนะคะแนนดอนคิงสิงห์มาวินที่ลุมพินีครับชนะคะแนนปีใหม่เอราวัณที่ลุมพินีแพ้คะแนนรณชัยตอรามอินทราครับที่ลุมพินีนะครับแพ้นอกยกสี่สมิงดำครับ อาชอ อาจารย์อาจารย์ ชออลบุญนะครับโอ้ยชื่อนามสกุลไอ้ค่ายมวยนะครับของเจ้าสิงห์ดำนี่อ่านยากนิดหนึ่งนะครับ เจ้าแตงโมนี่ก็ เปิดมาเป็นต่อนะสมาชิกในราคาห้าต่อสี่นะสมาชิกก่อนต่อยนะครับ คู่มวยคู่นี้นะครับต้นๆนี่ก็ลงทุนลองไปที่กิจเพชรก่อนสมาชิกมีราคาให้ขยับขยายนะครับเพราะอย่างแตงโมนี่ ผมว่าจะไปกินก็กินไปปลายสมาชิกเรียนเชิงดีจัดจ้านนะสมาชิกแต่โดนอาวุธหน่อยก็แหมนะครับมันก็น่าจะกลับมาได้ครับหน้าเสือตัวเงินแรงนะสำหรับเจ้ากิจเพชรครับเป็นมวยในทีมงานของเสี่ยแขกเขานะครับ สำหรับคู่เอกในรายการวันนี้ครับเป็นการคืนจอนะครับของเจ้าวันชนะนะครับนนริศรนะครับพบกับเทพบุตรไดมอนด์เก้าแปดนะครับ หรือว่าเทพบุตรศิษย์อุบลนะสมาชิกครับเลทราคานี่เปิดมาอยู่ที่เทพบุตรครับเป็นต่อในราคา สิบเอ็ดต่อแปดสมาชิกครับคู่นี้ต่อยพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับเจ้าวันชนะนี่ก็เป็นมวยหยุ่งเทพนะสมาชิกนะ ได้หนาสมาชิกนะวันนี้หนารูปร่างสูงยาวครบเครื่องครับอาวุธมวยถือว่าหลากหลายครับจุกจิกครับ มีลูกจับขาแล้วเททิ้งต่อยหมัดเตะขานะครับมีทุกลูกสมาชิกนะเป็นมวยเชิงสูงนะครับ ก็ประเภทปรมาจารย์มวยทั้งคู่นะสมาชิกนะแต่เจ้าวันชนะจะสูงยาวกว่านะครับ ก็ดูหนากว่าด้วยนะสมาชิกนะฟอร์มหลังชนะคะแนนพลังทิพย์ครับสสวิบูลย์นามบุตรนะครับ แล้วก็ มาแพ้คะแนนกล้าศึกครับเพชรจินดาครับช่องเจ็ดสีชนะคะแนนสองคมครับบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับที่นนทบุรีนะครับแพ้คะแนน อี ที ทีเด็ด เก้าสิบเก้านะครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับ วันที่ ชนะไอ้ไอ้เนี่ยคู่ชกในวันนี้นะครับไอ้พลังทิพย์นี่แหละครับหรือว่า เจ้าเทพบุตรวันนั้นนี่ พลิกแพงนะสมาชิกที่เวทีมวยดีวิถีไทยนะครับ วันนั้นนี่มาต่อยหมัดนะราคานี่แพงมากนะสมาชิกนะครับแล้วไอ้เจ้าเทพบุตรนะครับหรือว่าเจ้าพลังทิพย์เนี่ยยืนให้ต่อยสมาชิกนะครับ ก็ตั้งแต่ปีห้าแปดนะสมาชิกอันนี้พูดเล่าความหลังให้ฟังนะที่เวทีมวย รังสิตนะสมาชิกยืนให้ต่อยเลยนะครับวันนั้นนะครับผมก็ดูงงๆอยู่นะครับคล้ายๆมันก้าวขาไม่ออกได้ยังไงไม่รู้นะครับสำหรับเจ้าเทพบุตรนะครับ มาวันนี้นะครับก็มาแก้มือล้างตากันนะครับเจ้าเทพบุตรไดมอนด์เก้าแปดหรือว่าไอ้พลังทิพย์นอสีพึ่งนะสมาชิกครับ เป็นมวยมาจากจังหวัดอุบลครับก็เป็นเจ้าของแชมป์รุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทของเวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับฝีมือระดับอาจารย์สมาชิกครับ เป็นมวยที่เหลี่ยมเชิงดีจัดจ้านนะครับ อาวุธมวยจุกจิกหลากหลายเก๋านะถือว่าเก๋าเกมครับเหลี่ยมเชิงนี่จัดจ้านนะสมาชิกนะ เข้าถึงตัวยากนะครับแต่ก็มวยอายุเยอะแล้วก็ต้องดูนะครับว่าจะยืนระยะไหวหรือเปล่านะสมาชิกครับแพ้คะแนนยอดธงสอสมหมายครับที่ ลุมพินีที่ราชดำเนินนะครับชนะคะแนน นักชกจีนนะครับ ที่ไปต่อยอยู่ที่เมืองจีนสมาชิกนะ แล้วก็พอเข้ารอบชิงก็ไปแพ้นอกยกสามยอดดาเนียนนะครับกันยาโต้นะครับนักชกชาวสเปนที่ประเทศจีนนะครับแพ้คะแนน อี ที นะครับวันนั้น อี ที เนี่ยมันเอมัน ขย่มแทงเข่าเอาสมาชิกครับ ก็แพ้ให้ อี ที ไปนะครับชนะคะแนนครบสูตรไฟเทคนะครับวันนั้นน่ะสู้กันไม่ได้เลยนะครับครบสูตรเนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะครับ มาวันนี้เนี่ยผมดูเนี่ยสมาชิกครับต้นๆก็น่าจะเล่นที่ประบุตรไปก่อนนะสมาชิกนะแต่มีราคาให้ขยับขยายซื้อขายบางทุนแน่นอนนะครับ หรือท่านใดนะครับอยากจะลองเจ้าวันชนะนี่ก็ต้องลองราคาลึกๆนะสมาชิกราคาตื้นนะสมาชิกครับดูแล้วนะมวยคู่นี้นี่มันฝีมือนะเป็นมวยเชิงสูงด้วยกันทั้งคู่สมาชิกนะ เจ้าวันชนะเป็นประเภทพิงเชือกนะครับพิงเชือกอ่าต่อยนะครับเจ้าเทพบุตรเป็นประเภทเหลี่ยมเชิงจัดจ้านถีบนะฮะถีบเตะนะครับ ต่อยหมัดฟันศอกนะครับมีอาวุธมวยนะหลากหลายสมาชิกนะ มวยคู่นี้พูดถึงชอบก็ ชอบไอ้ลูกพลิ้วลูกจัดจ้านของเจ้าเทพบุตรนะสมาชิกนะแต่ผมว่าเล่นเอาเงินนี่ก็ลองวันชนะไว้ก็มีราคาให้ขยับขยายซื้อขายบางทุนกันได้แน่นอนนะครับทวนอีกครั้งหนึ่งสมาชิกสำหรับมวยรักมวยชอบครับช่องเจ็ดสีสัปดาห์นี้นะครับชอบก่อนต่อยครับหลังมวยชั่งน้ำหนักอย่าลืมกดเข้ามาฟังกันนะที่ดอกจันสี่เก้าสองหนึ่งสองสมาชิกผมจะให้ทัศนะติดขอบเวทีเลยนะครับ คู่ที่หนึ่งผมชอบหนึ่งปัตตภีนะสมาชิกลุ้นนับลุ้นน็อกได้ต้นๆนะครับคู่ที่สองผมชอบอัธชัยโรงเรียนกีฬาลำปางนะคู่นี้ครับทำราคานำไปก่อนแน่นะคู่ที่สามให้ลองกิจเพชรรัตนพานุสมาชิกนะมีราคาให้ขยับขยายแน่นอนครับเนื่องจากว่าเป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงคมนะครับเพชรเมืองศรีจะชนะได้ต้องไปปลาย คู่ที่สี่ก็ยังชอบเจ้าวันชนะนอนริสอนนะสมาชิกนะครับให้มีราคาลองไปนะครับมีราคาขยับขยายที่ประบุตรนี่อาจจะหายใจไม่ทันนะครับโอ้ประเภทว่าชอบยกมุมแดงสมาชิกครับมีราคาก็ขยับขยายซื้อขายบางทุนเอาก็แล้วกันนะครับเนื่องจากไม่มีเซียนมวยครับไปเชียร์ในเวที อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับโชคดีมีเงินใช้ด้วยกันทุกท่านครับเฮงๆรวยๆสวัสดีครับผม